โอเคดูอีกทีนะครับ ไปดู Wi-Fi ปุ๊บ เลือกเป็น iClassroom ห้า จี หรือ Bachelor Degree เอฟ สอง เอ จากนั้น เราต้องไปยืนยันตัวตนนะครับ เข้า Google เข้าเว็บไซต์วิไลก่อน เข้า Google ปุ๊บ ตรงนี้เราก็พิมพ์เว็บไซต์วิไลครับ ดับเบิลยู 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 ร้อยเอ็ด ไอ ซี ซี อาร์ โอ ไอ อี ที ขีดกลาง ไอ ซี อี ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช Enter มันต้องขึ้นหน้าอย่างนี้ครับ หน้าล็อกอิน เข้าเว็บไซต์วิไลปุ๊บ จะขึ้นหน้าล็อกอิน ตอนนี้ให้เราใส่ข้างบนเป็นเลขอะไรครับ ใครอยู่สายตรง เลข เลขบัตรอะไร บัตรประชาชนข้างล่างเป็นเลขบัตรนักศึกษา เธอก็ใส่ไป ส่วนสายม หกยังไม่มียืมยืมพวกสายตรงก่อนนะครับ ใส่ลงไปปึ๊บนะครับ ถ้าใครเข้าใช้อินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้ เข้าหน้าเข้าหน้าเว็บไซต์วิไลนะครับ แสดงว่าเราเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ อันนี้วิธีการล็อกอินเข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ